สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ คุณเคยเจอไหมครับ หุงข้าวตอนเช้ายังไม่ถึงเย็น ข้าวในหม้อหุงข้าวกลายเป็นข้าวบูด มีกลิ่นแปลกๆซะแล้ว แย่กว่านั้นอีกนะครับ พอล้างหม้อสะอาดแล้ว หุงใหม่ ข้าวก็ยังบูดเร็วเหมือนเดิม จะซื้อหม้อใหม่ก็เสียดายตังค์ครับ วันนี้นะครับ ผมมี 10 วิธีแก้หม้อหุงข้าวบูดง่าย ๆ ที่ทำได้จริงครับ ไม่ต้องซื้อหม้อใหม่ แถมใช้ของในครัว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนเราจะไปดูวิธีแก้นะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไมหม้อหุงข้าวถึงทำให้ข้าวบูดเร็ว สาเหตุหลักนะครับ คือเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราที่สะสมในหม้อหุงข้าว โดยเฉพาะถ้าคุณเคยปล่อยให้ข้าวบูดคาหม้อสักครั้ง เชื้อพวกนี้นะครับ จะฝังตัวตามซอกหลืบ ฝาหม้อ หรือช่องระบายไอน้ำ ซึ่งล้างด้วยน้ำยาล้างจานธรรมดาไม่ออกนะครับ จากข้อมูลของเพจเคมีฟิสิกส์ของสิ่งทออาหารและของรอบตัว บอกว่ามีแบคทีเรียทนร้อน thermoduric bacteria ที่ทนความร้อนได้ถึง 60-80 องศาเซลเซียสเลยครับ มันทำให้ถึงหุงข้าวรอบใหม่ เชื้อก็ไม่ตายครับ และทำให้ข้าวบูดเร็วขึ้น และอีกสาเหตุคือเมืองไทยนะครับ อากาศร้อนชื้น ช่วยให้เชื้อเจริญเติบโตไว มันเลยทำให้ข้าวบูดง่ายครับ เอาละครับ เรามาดูวิธี 10 แก้ปัญหานี้กัน ทุกวิธีนะครับ ได้รับการยืนยันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น รักบ้านเกิด สนุก และแม่บ้านในพันทิป ไปดูกันทีละวิธีเลยครับ วิธีที่ 1 นะครับ ต้มน้ำส้มสายชู เริ่มที่วิธีสุดฮิต น้ำส้มสายชู วินิก้า มีฤทธิ์เป็นกรดช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราได้ดีครับ วิธีทำนะครับ 1. ล้างหม้อหุงข้าวด้วยน้ำยาล้างจานให้สะอาด 2. เติมน้ำเปล่า 1:3 ของหม้อ แล้วใส่น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะ 3. ปิดฝา กดปุ่มคลุก ต้มจนเดือด 15-20 นาที 4. เทน้ำทิ้ง ล้างหม้อด้วยน้ำยาล้างจานและผึ่งให้แห้งครับ วิธีนี้นะครับ บอกว่าได้ผลดีมาก เพราะน้ำส้มสายชูช่วยกำจัดเชื้อที่ฝังลึกครับ วิธีที่ 2 นะครับ ต้มน้ำเกลือ วิธีนี้นะครับ เหมาะกับคนที่ไม่มีน้ำส้มสายชู เกลือมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อและดูดความชื้น ช่วยกำจัดเชื้อราได้ วิธีทำนะครับ ล้างหม้อให้สะอาด แล้วเติมน้ำค่อนหม้อใส่เกลือ 2-3 ช้อนโต๊ะครับ ปิดฝา กดคลุก ต้มให้เดือด 15-20 นาที แล้วเทน้ำทิ้ง ล้างหม้อและผึ่งแดดให้แห้งครับ วิธีที่ 3 นะครับ ทาเกลือทั่วหม้อ ถ้าคุณอยากได้วิธีที่ไม่ต้องต้ม ลองนี่ครับ การทาเกลือช่วยกำจัดเชื้อราและกลิ่นบูด วิธีทำครับ ล้างหม้อให้สะอาด โรยเกลือป่นให้ทั่วหม้อ และนำไปใช้ในหม้อ ทาเกลือให้ทั่วพื้นผิวด้านในหม้อและฝา ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงครับ ล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานและผึ่งให้แห้ง ถ้าเราทำซ้ำสัก 2-3 ครั้ง หม้อก็จะกลับมาเหมือนใหม่ครับ วิธีที่ 4 ครับ ตากแดดจัดๆ วิธีนี้ฟรีและง่ายสุดครับ แสงแดดนะครับ มีรังสี UV ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ครับ วิธีทำครับ ล้างหม้อและฝาให้สะอาดครับ แล้วนำไปตากแดดแรงๆ 4-5 ชั่วโมง หรือทั้งวันได้ก็ยิ่งดีครับ แล้วนำกลับมาล้างซ้ำด้วยน้ำยาล้างจาน แล้วผึ่งให้แห้งครับ วิธีที่ 5 ใส่น้ำส้มสายชูตอนหุงข้าวครับ วิธีนี้นะครับ ป้องกันข้าวบูดตั้งแต่ต้นครับ เพราะการใส่น้ำส้มสายชูตอนหุงเนี่ยช่วยยืดอายุข้าวได้ครับ วิธีทำครับ ซาวข้าวแล้วเติมน้ำตามปกติครับ ใส่น้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาว 1 ช้อนชาต่อข้าว 1 ถ้วยครับ แล้วกดหุงข้าวปกติครับ น้ำส้มสายชูปริมาณแค่นี้นะครับเราถือว่าน้อยมาก ไม่ทำให้ข้าวเปรี้ยว แต่ช่วยให้ข้าวอยู่ได้นาน 4-5 วันเลยครับ วิธีที่ 6 ครับ ทาน้ำมันพืชเคลือบหม้อ วิธีนี้นะครับ เหมือนเคลือบเกราะให้หม้อเลยครับ น้ำมันพืชช่วยปิดรอยพุนเล็กๆ ในหม้อที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อครับ วิธีทำนะครับ ล้างหม้อให้สะอาด ใช้น้ำมันพืช เช่นน้ำมันมะกอก ทาผิวด้านในหม้อให้ทั่วครับนำมาตากแดด 15-20 นาที เพื่อให้น้ำมันมันซึมครับ แล้วล้างออกด้วยน้ำยาล้างจาน แล้วผึ่งให้แห้งครับ วิธีนี้นะครับช่วยลดการเกาะติดของเชื้อแบคทีเรียครับ วิธีที่ 7 ต้มน้ำเปล่าแรงๆครับ ถ้าเราไม่มีน้ำส้มสายชูหรือเกลือลองวิธีนี้ครับ เพราะความร้อนจากน้ำเดือดช่วยฆ่าเชื้อได้ครับ วิธีทำคือล้างหม้อให้สะอาด เติมน้ำเปล่า 2 ถ้วยหรือครึ่งหม้อครับ กดคลุกต้ม 15-20 นาทีจนเดือด เทน้ำทิ้ง ล้างหม้อแล้วผึ่งแดดครับ วิธีที่ 8 ครับทำความสะอาดฝาและช่องระบายไอน้ำ เราอย่าลืมฝาหม้อนะครับ เพราะฝาและช่องระบายไอน้ำเนี่ยเป็นแหล่งสะสมเชื้อชั้นดีเลยครับ ให้เราถอดฝาหม้อ ถ้าถอดได้นะครับ ล้างด้วยน้ำยาล้างจาน ใช้แปรงเล็กหรือไม้จิ้มฟันทำความสะอาดช่องระบายไอน้ำ แช่น้ำส้มสายชูเจือจาง 10 นาทีครับ ถ้ามีคราบฝังลึก ล้างให้สะอาดนะครับ และตากแดดครับ วิธีที่ 9 ครับ เก็บข้าวที่เหลือในตู้เย็นทันที วิธีนี้นะครับ ป้องกันไม่ให้ข้าวบูดตั้งแต่แรกครับ ข้าวที่เหลือถ้าปล่อยทิ้งไว้ในหม้อนะครับ จะบูดเร็ว เราก็ต้องตักข้าวที่เหลือใส่กล่องสะอาดที่มีฝาปิดมิดชิด แช่ในตู้เย็นทันทีหลังกินเสร็จ แล้วล้างหม้อให้สะอาดทันที ไม่ปล่อยให้ข้ามคืนครับ วิธีที่ 10 นะครับ วิธีสุดท้าย ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนหม้อใหม่ครับ ถ้าเราลองทุกวิธีแล้วยังไม่หาย อาจถึงเวลาอัปเกรดหม้อหุงข้าวรุ่นใหม่ เพราะว่าบางรุ่นนะครับ มีวัสดุหนา และระบบอุ่นที่ดีกว่าช่วยลดการบูด ถ้าจะซื้อใหม่นะครับ ควรเลือกหม้อที่มีฝาถอดล้างง่าย ดูรุ่นที่มีช่องระบายไอน้ำทำความสะอาดได้ แต่ถ้ายังรักหม้อเก่าอยู่นะครับ ลองทำ9วิธีแรกให้ครบก่อนนะครับ ผมว่ามันหายแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับ 10 วิธีแก้หม้อหุงข้าวบูดง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ ทำได้จริงแน่นอน สาเหตุหลักคือเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราที่ฝังในหม้อครับ โดยเฉพาะฝาและช่องระบายไอน้ำ ลองเริ่มจากวิธีง่ายๆ เช่น ต้มน้ำส้มสายชู ทาเกลือ หรือตากแดด แล้วเลือกวิธีที่เหมาะกับบ้านคุณนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าปล่อยข้าวคาหม้อข้ามคืน และทำความสะอาดทันทีหลังใช้นะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกและได้เคล็ดลับเจ๋งๆจากคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ